ปัจจุบันพี่แหม่มเปิดสถาบันปั้นวิทยากรมืออาชีพ ภายใต้ชื่อสถาบัน HRD Thailand ค่ะ หลักสูตร Train the Trainer ที่เราเตรียมไว้มีทั้งหมด 3 หลักสูตรด้วยกันนะคะ หลักสูตร Basic ค่ะ เป็นหลักสูตรที่เราเตรียมไว้สำหรับคนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้างาน หรือหัวหน้างานให้มีทักษะและความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกน้องเป็น หลักสูตรที่ 2 Facilitator เป็นหลักสูตรสำหรับผู้ที่สนใจจะก้าวขึ้นมาเป็นวิทยากร และเพื่อถ่ายทอดความรู้ความสามารถในกลุ่มที่ใหญ่ขึ้น หลักสูตรนี้จะรวมถึงการเตรียมหลักสูตรนะคะ การเตรียมตัวเอง และการเตรียมกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะ หลักสูตรที่ 3 Professional สำหรับวิทยากรมืออาชีพ คุณจะสามารถออกแบบหลักสูตรเป็นของตัวเอง ประเมินหลักสูตร และพัฒนาหลักสูตรได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมที่จะขึ้นเป็นวิทยากรอิสระอย่างมืออาชีพค่ะ